ฮัลโหลสวัสดีค่ะนะคะ ก็ประทับใจบอกว่าอย่างใดหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับศิลปินลูกทุ่ง โฟร์เอส EP 4 แล้วนะคะ เมื่อวาน EP 3 ไปเมื่อสักครู่นี้แล้วก็จะแปลว่าอย่างใดหนึ่งนะคะ จะว่าอย่างใดหนึ่งก็จะว่ารู้จักกันได้หลายที่สุดเลยก็คือประทับใจบอกว่าขอให้กำลังใจสู้ๆให้กับศิลปิน โฟร์เอส นะคะ จะเป็นลูกทุ่ง โฟร์เอส ของเราซึ่งบอกว่าประทับใจบอกว่าอย่างใดหนึ่งใช่ไหมคะทุกคนน่าจะใช่แน่นอนแล้วนะคะเพราะว่าสามารถติดตามต่อด้วยเสนอได้จะเป็นสนองเสนอสนานด้วยนะคะเพราะว่าประทับใจขอให้กับทุกคนด้วยก็ชาวไทยด้านนั้นด้วยว่าอาจจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้แล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง และเราต่อกันมานะคะนอกจากนี้ซึ่งบอกว่าขอให้ทุกคนนะคะแบบว่าประทับใจดีเลยนะคะเพราะว่ายัดใดยัดหนึ่งก็จะว่ารู้สึกได้ยังไงจะตื่นเต้นไหมน่าจะตื่นเต้นไปหน่อยนะคะ ก็คือว่า เลยก็คือประทับใจอย่างใดหนึ่งนะคะ ขอให้กำลังใจสู้ๆให้โชคดีมีความเฮงความรวยนะคะ ก็ให้ศิลปินทุกคนแล้วก็ลูกทุ่งทุกคน แล้วก็จะว่ามีงานคอนเสิร์ตพุ่มพวงดวงจันทร์ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ตั้งแต่วันที่8ถึง16มิถุนายนนะคะ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีคอนเสิร์ตแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเองนะคะหนูจะไปด้วยนะใช่ไหมหนูจะไปแม่ผึ้งพุ่มพวงจันทร์กันแบบดูศิลปินคอนเสิร์ตดูศิลปินโฟร์เอสอะไรไปดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับศิลปินลูกทุ่ง 4S EP 4 เมื่อวาน EP 3 ไปสักครู่นะคะ ก็แต่ว่าอย่างใดหนึ่งขอให้กำลังใจโชคดีมีมาตรฐานของเรานะจะมีก็ได้ ต่อจากนั้นว่าขอให้ทุกคนให้กำลังใจทุกๆคนนะคะ ก็สามารถติดตามความสามารถได้กระแสได้นะคะ ทุกคนพี่น้องชาวไทย คือบอกว่าอย่างใดหนึ่งนะคะ ขอให้โชคดีมีท่านรอคอยครูบาอาจารย์จากซออะไรบ้างไงนะคะใช่ไหมต่อจากได้ว่าขอให้ศิลปินทุกคนแล้วก็ลูกทุ่งทุกคนใช่ไหมศิลปิน 4S ประทับใจบอกว่าลูกทุ่ง 4S ของเราซึ่งบอกว่าอย่างใดหนึ่งนะคะเป็นไงบ้าง สำหรับคลิปนี้นะคะ จะซื้อช่องหนูนะคะ ให้กำลังใจคอมเมนต์นะคะ กดไลค์กด love นะคะ กดกระดิ่งนะคะ อย่าลืมกดแชร์กด subscribe นะคะของเรานะคะ ถ้าใครสะดวกก็ต้องติดตามด้วยนะจ๊ะถ้าใครไม่สะดวกก็ต้องติดตามด้วยนะคะ ก็คือให้กำลังใจให้กับศิลปินลูกทุ่ง 4S นะคะ ก็ถ้าเป็นแบบว่าทาง 4S ทุกคนทางผู้หญิงและทางผู้ชายนะคะ ทุกเพศทุกวัยได้เลยทุกที่ทุกเวลาทุกคนด้วยแล้วก็ศิลปินลูกทุ่ง 4S นะคะ ก็คือยังใดบ้างนะคะขอให้ใจกระจายสู้ๆของเราค่ะ สามารถต่อทางได้ว่า ที่สุดด้วยก็คือได้อย่างไรบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนแค่บ๊ายบาย